你好สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗我是欣欣老师今天我们要一起去学习中文วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ复习第五课ทบทวนบทที่ 5 นะคะ复习第五课声母ทบทวนตามเหล่าชื่อนะเด็กๆเตอ เตอ เตอ เตออาตา เตออาตา真棒车车车อาชา车อาชา真棒生词ทบทวนคำศัพท์นะคะเด็กๆ跟老师读อ่านตาม老师ค่ะ大大大真棒地地地真棒ตาม老师นะ T T T 兔兔兔再见再见再见妹妹妹妹妹妹真棒เก่งมากเลยทบทวนเสร็จแล้วนะคะเรามาดูกิจกรรมการหอต้องกิจกรรมนะคะเรามาทำกิจกรรมพร้อมๆกันเด็กๆโอเคตอนนี้เรามาดูมี3ลูกบอลนะคะเรามาดูลูกบอลสีแดงก่อนลูกบอลสีแดงคือ T T T คือรูปภาพไหนนะคะเด็กๆตอนนี้เด็กๆเอามือออกมาเอานิ้วออกมานะคะแล้วก็ชี้หน้าจอรูปภาพไหนนะคะเราชื่อให้3วิเลยเด็กๆ1 2 3 1 2 3ชี้ยังชี้รูปภาพแล้วใช่ไหมงั้นเราชื่อมาเฉลยกัน T T รูปนี้ T คือแตะแตะนะคะแตะโอเคต่อไปเรามาดูลูกบอลสีชมพู ตี ตีตีคือรูปภาพไหนนะคะเด็กๆเหมือนเดิมตอนนี้เอามือออกมาเราจะให้3วินาทีแล้วก็ชี้หน้าจอ 1 2 3เย่ชี้ยัง โอเค เรามาดูว่าตี รูปบนนี้ รูปภาพอันนี้ น้องชายตีงั้นก็เหลือคำว่า ตา ตา ตาคือ ตาคือ ใหญ่ใช่ไหมตาคือใหญ่ งั้นก็มาเลย <laughs> โอเค กิจกรรม3รูปภาพนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยเจินปังโอเคงั้นเราต่อไป โอเคเรามาดู说一说ฝึกสนทนาหนังสือหน้าที่31นะคะเด็กๆฝึกสนทนา说一说หนังสือหน้าที่31นะคะ เด็กๆมาฝึกกับเราชื่อเลยมาพูดพร้อมๆกันนะคะป้าป่า 妈妈再见爸爸妈妈再见爸爸妈妈再见แปลว่าคุณพ่อคุณแม่ลาก่อน อ่านตามเราชิหนึ่งรอบนะป้าป่า 妈妈再见แล้วก็คุณพ่อคุณแม่พูดว่า再见再见ลาก่อน真棒โอเคเด็กๆมาตามเราชนะ妹妹再见妹妹再见妹妹再见น้องสาวลาก่อนแปลว่าน้องสาวลาก่อน น้องสาวบอกว่า再见再见ลาก่อน โอเคเด็กๆมาอ่านตามเราชื่อพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ妹妹再见再见真棒เก่งมากเลย拼读练习ฟังและอ่านออกเสียงเด็กๆเปิดถึงหน้าที่32หน้าที่32ข้างบนอันนี้นะคะอันนี้ค่ะอันนี้นะคะโอเคอ่านตามเราชื่อเลยค่ะเด็กๆตา ตา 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 ต่อไปนะคะทา ถา ถา ท่า ทา ถา ถา ท่า ตี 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 ทู ถู ถู ทู ทู ถู ถู ทู ตู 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 ตู้ ตู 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 ตู้ เก่งมากเลย真棒汉字书写练习ฝึกเขียนอักษรจีนหนังสือหน้าที่ 33 นะคะเด็กๆ อยู่ในคำสุดท้าย หนังสือหน้าที่ 33 คำสุดท้ายนะคะ โอเค คำนี้อ่านว่าเจียน เจียน再见ลาก่อนใช่ไหมคะเจียนโอเค เด็กๆมาเขียนตามเราชื่อเลยนะคะ ขีดที่หนึ่งชื่อว่าชู ชูต่อไปขีดที่สองเหิงเจอขีดที่สองชื่อว่าเหิงเจอขีดที่สามชื่อว่าเพีย เพีย ขีดที่สี่ชื่อว่าชูวานโก ชูวานโก真棒คำนี้อ่านว่าเจียน เจียนโอเคเด็กๆเรามาเขียนอีกหนึ่งรอบนะคะ 竖横折撇竖弯钩真棒โอเคเราจะสั่งการบ้านนะคะ作业แบบฝึกหัดหน้าที่18ตอนนี้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่18นะคะ作业อันนี้คือโยงเส้นจับคู่เด็กๆดูฝั่งซ้ายเป็นพิงยินใช่ไหมแล้วก็โยงเส้นไปหาฝั่งขวารูปภาพถ้าคำไหนจำไม่ได้เด็กๆก็เปิดหนังสือไปดูนะคะ เขียนการบ้านเสร็จแล้วเขียนชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษ เขียนชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ส่งแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้เหล่าชื่อที่ไลน์นะคะ โอเควันนี้เรียนถึงนี้นะคะเด็กๆเจอกันครั้งหน้าค่ะช่วงนี้ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ再见。